ได้ครับเนี่ย
เป็นอาวุธปืนของกลางนะครับ
อันนี้เด้อ
ม
กินยากแล้วเนาะมีด
มาเบิดนั่นน่ะ
ทำใจแล้วครับ ยุตะ
สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนครับ วันนี้ตำรวจภูธรภาค 4 ผู้การตำรวจภูธรภาค 4 ได้ให้ผมมาเป็นตัวแทนในการแถลงการจับกุมคดีสำคัญสินครับ สืบเนื่องมาจาก ตามที่สื่อมวลชนได้ต่างๆนะครับรวมทั้ง การทำผิดในพื้นที่ของภาค 4 ด้วยเช่นกันนะครับ ทำการสืบสวน ในพื้นที่ว่ามีการกระทำผิด ในพื้นที่นั้นอย่างสืบสวนจนทราบว่า มีเป้าหมายที่จังหวัดกาฬสินธุ์ทำการตรวจค้นนะครับ สามารถจับกุมนายสถาพรหรือต๋องนะครับ ผมได้ดูเบื้องต้นนะครับ ปืนนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นปืนที่เป็นปืนลม9 มม.ได้นะครับ อันนี้ สามารถ ทำลายชอบการสะสมปืนนะครับรวมถึง ชอบยิงปืนนะครับ ภาพต่างๆที่ตัวเองไปฝึกนั้น ในโซเชียลของตัวเอง ภาพที่ครับ นี่ก็เป็นภาพของผู้ต้องหาลงมาด้วย กระบอกนี้ถามดูแพงที่สุด200,000 กว่าบาท นะซึ่งมาจากโรงงาน ตัวนี้แพงสุด นะครับ เป็นของใครตามใบป.4 แล้วก็บางก็แล้วก็ตรวจเชิงลึกว่ามีกระบอกได้บ้างนะครับ ทุกกระบอกจะถูกตรวจสอบครับ อันนี้ปืนปากกา9 มม.ทราบว่าซื้อมาจากทาง ออนไลน์นะครับอยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลต่อไปนะครับ อันนี้คือปืนปากกา22แมกนัมนะ อนุภาพร้ายแรงใกล้เคียงกับจุด38เลยทีเดียว2 ปีก่อน
3 ปีครับ
ประมาณ3 ปีนะครับหัวหน้าชุดนะไพวันทางวงนะครับ ต้องก็ของ เรื่องส่วนเรื่องที่เกี่ยวข้องนะนะครับแล้วก็ลองขยายผลต่อ ที่ผมเรียนนะเดี๋ยวอยู่ระหว่างตรวจสอบที่ผมเรียนอยู่ระหว่างตรวจสอบ ทุกกระบอกครับเราต้องตรวจสอบครับ ส่วนใหญ่ที่ว่า คือส่วนใหญ่ที่ปรากฏตัวนี้เป็นปืนมีทะเบียนเกือบทั้งคนขายคนซื้อก็ต้องขออนุญาตทั้งคนขายและคนซื้อต้องได้รับอนุญาตหลักการ
อาวุธปืนแต่ละกระบอกเนี่ยผ่านการจำนองจำนำมาหรือเปล่าเหมือนกับว่า
ตรวจสอบได้
เขาซื้อขายมาใน อาวุธปืนยาวอย่างเงี้ยค่ะ
มาก็เอากำไรประมาณสักจำนวนหนึ่งประมาณหลักพันอะไรประมาณ
9 ขนาด9นะ
ก็
9
ลดหลั่น
สนับสนุน
ใช่ครับ
อนุญาตไม่ไหวแล้ว ปกครองได้ญาติเลย <laughs> มีปืนขนาดนี้
ท่านรองคะ
เบื้องต้นสิ่งที่เขาอยู่ในมือเขาเนี่ยเขาไม่มีใบอนุญาตให้ครอบครองปืนเหล่านี้ณตอนที่พนักงานสอบสวนที่พจว.ในสภ.เมือง กาฬสินธุ์ครับอยู่ในเป็นส่วนของพจว.กาฬสินธุ์ครับ